สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขชุด2ตัว 75 76 79 70 85 86 89 80 หนุ่มบรบือ งวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขชุด2ตัว 40 47 49 50 57 59 กุหลาบขาวงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่นในตาราง 2 1 5 8 7 6 เลขชุด3ตัว 187 157 557 571 587 276 ชุด2ตัว 8778 5775 2662 7117 7667 8558 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่นในตาราง 6 1 เข้า3ตัวบน 6 6 1 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ